สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะดิฉันอยู่บริเวณหน้าร้านของ N ทู Leather นะคะ ที่ศูนย์การค้า JJMall ชั้น สอง นะคะ ในร้านนี้ค่ะเขาขายกระเป๋าเกี่ยวกับกระเป๋าเครื่องหนังนะคะ ส่วนจะเป็นสินค้าอะไรนะคะ ประเภทไหนบ้างเดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ที่ร้านของเรามีกระเป๋าเกี่ยวกับเครื่องหนังอะไรขายบ้างคะ
ก็จะมีพวกอ่ากระเป๋าตังค์ทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็น
กระเป๋าสตางค์
ใส่ในอ่านามบัตรค่ะหรือ
อันนี้คือกระเป๋าที่ใส่นามบัตร
ค่ะ หรือจะเป็นอ่า three in one ใส่เหรียญใส่เงินแล้วก็ใส่บัตรอย่างเงี้ยค่ะจบสำหรับื
อ ม
ลูกค้าที่ไม่อยากจะพกใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอ่าเหรียญ
เดี๋ยวรบกวนเอาอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ส่วนของ
เป็นแบบใส่เหรียญนะคะสำหรับลูกค้าอยากได้แบบอ่าใส่เหรียญกระทัดรัดเก๋ๆอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะกุญแจบ้านสำหรับอย่างเงี้ยค่ะพกพาสะดวกกุญแจคีย์การ์ดอย่างเงี้ยนะคะลูกค้า
อืม ค่ะ อันนี้คือของเราเป็นกระเป๋าหนัง
เป็นกระเป๋าหนังแท้ค่ะ
กระเป๋าหนังจากอะไรอะคะ
เอ่อหนังวัวค่ะ
อ๋อหนังวัวแท้เนาะ งานจะค่อนข้างละเอียดเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีหลายสีด้วย
ค่ะเน้นงาน cutting ค่ะเป็นหนังเกรดพรีเมียมนะคะกลิ่นน้อยน้ำหนักเบาอย่างเงี้ยค่ะรายละเอียด
อืม
ราคาก็จับต้องได้ค่ะไม่ถือว่าสูงเกินไปค่ะ
อันอย่างใบนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้จะ หกร้อยเก้าสิบค่ะตัวนี้ใช่
หกร้อยเก้าสิบตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรลดราคาอยู่ไหมคะ
มี มีค่ะมีก็คือจะถ้าตามอย่างนี้จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากราคาหกร้อยเก้าสิบลดไปอีก
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออยู่ที่หกร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็แสดงว่ามันต้องมีสินค้าที่สามารถลดแพงกว่านี้ ลดได้มากกว่านี้อีก
มีค่ะมีค่ะ ก็จะเป็นประมาณใบใหญ่อย่างนี้นะคะ อย่างงานตัวนี้เป็นอ่าสินค้าขายดีของที่ร้านเลยค่ะ
อ๋อ สินค้าขายดี
สามารถอ่าปรับดีไซน์ได้สองดีไซน์นะคะ
ทำอะไรได้บ้างอะคะสองดีไซ็น์
ก สองดีไซน์ก็แกะตัวนี้ออกได้ ให้มันเป็นทรงช้อปปิ้งได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ดีไซน์เก๋ ก็จะประมาณนี้นะคะ
อ๋อ ก็ประมาณนี้
หรือ ค่ะ
นี่ให้ดูใกล้ๆ อ่า หรือจะเป็นแบบว่าสะพายแบบ
หรือจะ อ่าหรือจะเป็นใช่ค่ะสะพายสายยาวขึ้นมาหน่อยนึง
สายยาวขึ้นมาหน่อย
ก็จะประมาณ
อันนี้เดี๋ยวเราดูด้านในกันนะคะ ว่าเป็นงานละเอียดจริงๆ
ค่ะ ส่วนเป็นด้านในซับด้วยผ้าสเปนเน็ตอย่างดีนะคะ นี่นะคะ
อืม
ส่วนใบเราก็จะปั๊มอยู่ด้านในวัสดุไม่ลอกนะคะลูกค้า
อืม
ค่ะ
ดูสิ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนาะว่าความคงทนมันจะอยู่กับเรานาน เพราะเป็นกระเป๋าหนังแท้ด้วยทำจากหนังวัวแท้นะคะ
ค่ะ หนังวัวแท้ค่ะ เป็นสินค้าของไทยทำเองค่ะ
ไทยทำไทยขายอีกแล้วค่ะคุณ
ค่ะไทยทำ
อุดหนุนมาช่วยอุดหนุนคนไทยเขานะคะ
<chuckles>
ราคาก็ไม่แพงมากใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คืองานราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะตัวนี้
โอ้อันนี้โปรโมชั่นอยู่
โปรโมชั่นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้า
ก็ลดแล้วก็เหลืออยู่ที่ประมาณ
ลดแล้วก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ค่ะลูกค้า
ห้าพันสาม
เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพันสามร้อย จะเหลืออยู่ที่ สี่พันแปดร้อย
อืมหนังแท้เนาะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ สามารถสายจะปรับได้ เหมือนดูใหญ่ไปนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่แบบลูกค้าถือของเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้มีสองไซส์นะคะ
ค่ะ
นี่ประมาณนี้นะคะลูกค้า
อืมก็ดูเก๋ๆเนาะเออ
ค่ะ โอเคไหมคะ
อันนี้คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ค่ะ งานตัวนี้จะเหลืออยู่ที่สี่พันแปดร้อย
อ่าคุณผู้ชมคะที่กำลังรับชมไลฟ์นี้อยู่นะคะ
ค่ะ
สามารถมาซื้อได้นะคะที่ร้านเอ็น
เอ็นทู
ทู Leather นะคะอยู่ชั้นสองค่ะ
ค่ะ
อยู่ติดกันกับบันไดเลื่อนเลยค่ะขึ้นค่ะ และนอกจากนี้แล้วยังมี
ก็จะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตัวนี้เขามีสีเดียวเหรอคะ หรือว่ายังไง
มีหลายสีค่ะ
เขามีสีอะไรบ้างเอ่ย
รุ่นนี้มีสีแดงนี้ สีดำ
เขามีสีแดงสีดำนะคะ รุ่นนี้นะ รุ่นนี้นะมีสีแดงสีดำสีม่วงสีเขียว
ม่วงเขียว มีครบสีเลยค่ะยังไง
อ๋อก็คือมีทั้งหมดห้าสีเนาะ
เยอะแยะมากมาย ถ้าลูกค้าสนใจสีสามารถทักเข้ามาที่เพจ
อืม
เอ็น ทู Leather ได้ค่ะ
อ๋อเขามีเพจของตัวเขาเองด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ เรามีเพจค่ะ
ถัดมาจะเป็นฝั่งด้านนี้บ้างค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับเอกสารเนาะเปียกสามารถใส่เอกสารได้กระเป๋ารุ่นนี้อ่ะ
เอกสารกระเป๋าเอกสาร ค่ะ ใช่ค่ะใส่คอม สิบห้า นิ้วได้
อืม
ค่ะ
น้ำหนักก็ต้อง
น้ำหนักก็ไม่ถือว่าหนักเยอะประมาณ
ก็สามารถใส่ได้แหละถ้างั้น
ไม่ถึงโลอะค่ะ
อืม
อ่า ให้อย่างเงี้ยไม่ถึงโล
มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
เออ มีสองสีใช่ไหมคะ
รุ่นนี้ก็มีหลากหลายสีเหมือนกัน
จริงๆคือมีหลายสีเอาที่ว่าคุณสบายใจอยากจะชอบสีไหนก็ค่อยมาเลือก
ใช่ ใช่ แวะมาชมที่ร้านนี้ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นดีไซน์เก๋ๆเท่ๆ แมนๆสำหรับคุณผู้ชายนะคะ มีหูหิ้วนะคะ มีสายสะพายด้านใน ดึงหูออกนะคะ นี่ค่ะ เปิดได้ก็จะเห็นความพิเศษของเป็นขนวัวนะคะ นี่เป็นขนวัวจริงๆแท้ๆเลยนะคะใช่ค่ะ
ขนอันนี้ขนวัวใช่ไหม เดี๋ยวเข้ากระเถิบเข้ามาดูใกล้ๆที่ขนวัวนะคะเนี่ย
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เขายังคงความ เป็นแบบว่าธรรมชาติขนวัวให้เห็นเลย
ค่ะ ค่ะ อย่างเอกลักษณ์ของที่ร้านก็คือน้ำหนักจะเบากลิ่นจะน้อยเรื่องของหนังนะคะ
อืม
นี่ค่ะ มีสายสะพายให้ด้านในเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถใส่เอกสารได้ ใส่อ่า เป็นแบบไม่ถึงกับคอมไม่ถึงกับคอมอะค่ะ เป็นพวกอ่า
อืม
ตัวท็อปตัวแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ค่ะพี่
เราก็เข้าไปดูด้านในค่ะ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกเลยเนาะ
ค่ะ ตัวนี้
อันนี้เป็นแบรนด์ของที่ร้านเองใช่ไหมคะ
ใช่
เอ็นทู
ค่ะใช่
Leather นี่ก็เป็นแบรนด์ของที่ร้านเอง
อย่างสะพายมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ
ก็จะมีพวงกุญแจด้วยค่ะ
ค่ะ พวงกุญแจก็ สามสิบเก้า บาทค่ะเป็นหนังแท้เหมือนกัน
อืม ราคาเริ่มต้นที่นี่ถูกสุดที่เท่าไหร่อะเจ
สามสิบเก้า บาท
สามสิบเก้าบาทอ๋อ
ค่ะ
ถูกมากนะเนี่ย ซื้อเยอะก็จะขายทั้งปลีกและส่งด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งปลีกทั้งส่งค่ะ
ก็จะมีกระเป๋าสตางค์สำหรับคุณสุภาพสตรีหรือจะใส่นามบัตร book bank เอออันนี้กระเป๋าสตางค์เล็กๆ
นี่นะ อันนี้เป็น บุ๊กแบงค์ ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทหนังแท้นะ
ค่ะ
คุณภาพเกรดพรีเมียม อันนี้ไว้สำหรับใส่ book bank นะ
ใช่ค่ะ
เจ๊เปิดให้ดูหน่อยสิ
ได้ค่ะ
ใครที่ชอบแบบว่าสีแบบสไตล์สีแบบนี้เนาะ ก็ดูเรียบๆสวยๆใส่บงใส่ book bank นะคะ ใครที่มีบัญชีเยอะๆอ่ะ นี่แหละมาซื้อเลย อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าสตางค์นะคะ มีเป็นแบบเอ่อยาวแบบสั้นมีหมดเลย มีหลายสีให้เลือกด้วย ของคุณผู้ชายก็มีนะคะ เรียกได้ว่าร้านนี้มีทั้งของคุณสุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษนะคะ หรือจะพากันมาเลือกทั้งคู่เลยก็ได้ค่ะ สินค้าราคาพิเศษ
ถัดมาก็จะเป็นกระเป๋าเอกสารอีกเหมือนกันนะคะ แต่ดีไซน์เก๋ไก๋ก็คือเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ก็มีช่องแล้วก็มีด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขายดีอีกเช่นกันค่ะ รุ่นนี้นะคะ นี่ก็ให้เห็นว่าเป็นขนวัวเหมือนกันจริงๆเลยนะคะ
อืม ก็มีซับใน
ส่วน ค่ะ มีซับใน
ก็ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย
ค่ะ สามารถใส่โน้ตบุ๊ก
อืม
สิบห้า นิ้วได้
ได้กลิ่นของใหม่ค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ไม่กลิ่นน้อย พี่ต้องบอกว่ากลิ่นหอมนะคะ
อืม ก็จะมีซิป
ค่ะ
อืม นี่เห็นไหมคะ
ประมาณนี้นะคะ
ใครอยากได้สินค้าแบรนด์นะคะ
ตัวนี้ราคาก็
ไทยทำไทยขาย
อืม อยู่ที
สินค้ามีคุณภาพสินค้าเกรดดี
่ ค่ะ
หนังวัวแท้ด้วย อันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
หกพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะโปรแล้ว
โอ้ใช้ได้ชั่วลูกชั่วหลานถ้วยหนังแท้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูซะก่อนนะคะ
คุณภาพ ประมาณนี้นะคะ
หกพันกว่าบาท แล้วอันนี้ลดอีกไหมคะ
โปรโปรค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ก็เหลืออยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ ลูกค้า
อืม เรียกได้ว่าร้านนี้เขา
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม ก็คนไหนสนใจแวะกันมานะคะ N
แวะเข้ามาชมนะคะ
เอ็นทู Leather ค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ศูนย์การค้า JJMall ชั้นสองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านในก็ยังมีในสำหรับกระเป๋าสะพายด้านบนนะคะ
กระเป๋าเดินทาง
โอ้โหเยอะให้เลย
ค่ะ
จริงๆแล้วมีหลากหลายแบบให้เลือก อันนี้นี่กระเป๋าสำหรับเดินทางไปไหนได้มาได้เนาะ
ค่ะ
โอ้โห
ไปได้หมดทุกที่เที่ยวทั่วไทย
เพราะว่า ดูสิใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าสะพายสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ
เที่ยวทั่วไทยเลย
แบบเล็กๆแบบสะพายสะพาย
อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์
คนไหนชอบแบบเรียบๆก็เลือกสีดำไป
ค่ะ ตัวนี้ก็ดีไซน์ตัวใหม่ ขายดีเหมือนกันนะคะรุ่นนี้
อันนี้ดีไซน์สวยเนาะ
ค่ะอย่างตัวนี้
อันนี้คือตัวใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้นะ
อืมก็จะเป็นเอ่อสาย
ใส่โซ่ค่ะไม่
ใส่โซ
ใส่โซ่ไม่คมไม่ลอกไม่บาดนะคะนี่ค่ะ
่ โอ้ค่ะ
ประมาณนี้
ก็คือไม่ลอกไม่คมไม่บาดแน่นอน
ไม่ลอก ไม่บาดค่ะ อันนี้มีหลากหลายสีเหมือนกันค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมที่ร้านได้เลย
อันนี้เราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ในส่วนของกระเป๋าที่ร้านนะคะ ก็มีหลากหลายแบบให้เลือกค่ะ สำหรับร้าน เอ็น ทู Leather นะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด สอง สาขานะคะ อยู่ที่ศูนย์การค้า JJMall จตุจักรชั้น สอง ค่ะ คนไหนนะคะ ชื่นชอบสไตล์ไหนมาเลือกกันได้เลยนะคะ ที่ร้านค่ะ โซนนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋าเป้นะคะ ก็น่ารักค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบใส่สบายสบายนิดนึงนะ อันนี้โอ้โหงานละเอียด
รักช่วยค่ะ งานตัวนี้ก็จับต้องได้ถือว่าราคาไม่สูงมากนะคะ ลูกค้า
อืม
สะพายด้านหน้าสะพายด้านหลังได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาเราใช้งานก็โอเคค่ะ
อืม
ช่องผ้าสเปนเน็ตอย่างดีนะคะลูกค้า
เป็นผ้าสเปนเน็ตด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ใบละเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ค่ะ
สามพันเก้า เดี๋ยวลดอีกใช่ไหมคะ
ลดอีกค่ะเหมือนกันยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อีกกี่เปอร์เซ็นต์
เหมือนกันค่ะใช
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ่
ค่ะ
้
มีช่อง ไม่ได้ถือว่าหนักมากนะคะ รุ่นนี้จับต้องได้ค่ะ ลดแล้วก็เหลืออยู่ที่ สองพัน หน่อยๆเองค่ะลูกค้า
สายก็ยาวด้วยเนาะ สามารถปรับลดได้ตามใจชอบเลย
ค่ะสายยาว จะเหวี่ยงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้า ประมาณนี้ค่ะ
ก็ดูดีมีสไตล์เนาะ
ค่ะ
มาโซนนี้กันบ้างนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋านะคะ เป็นแบบสะพายลอดแขนนะคะ หรือจะถือก็ได้นะคะ อันนี้เห็นน้องบอกว่ามันเป็นในส่วนของงาน handmade นะคะ ทำมือล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความยากง่ายก็ ก็ค่อนข้างจะสมควรพอสมควรละ <laughs> ในส่วนของราคาก็ไม่ต้องบอกเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่านะคะ เป็นไงคะงานละเอียดไหมคะ นี่เห็นไหมว่าเขาเย็บมือจริงอะไรจริง สีก็สวยงานละเอียด เดี๋ยวคุณน้องเปิดด้านในให้ดูหน่อย ว่าข้างในมันเป็นลักษณะแบบไหน เราค่อยมาดูดูคุณสมบัติกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปถามเรื่องของราคา
ด้านในก็ซับหนังอย่างดีนะคะ เป็นหนัง
อ
สำหรับืแบบใส่กระเป๋าตังค์โทรศัพท์นิดนึงนะคะ
ม
ลูกค้าถือแบบ
ดูน่ารักน่ารักเหมาะงานเหมาะกับพวกงานออกแบบว่า
ค่ะกระจุกกระจิก
gala dinner งานราตรีอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะมาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างราคาอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบค่ะ
สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะก็จะเหลือที่
ลดอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สองพันสามร้อยหกสิบ
สองพันสามร้อย งานละเอียดนะคะ นอกจากจะมีสีนี้แล้วก็ด้านในก็ยังมีในส่วนของสีดำน้ำตาล
สีดำ น้ำตาล
หรือว่าชอบเป็นแบบทรงด้านในนี้ก็มี
ข้างบนมันก็จะใช้ขนวัวจริงๆนะ
อ๋อ ข้างบนจะเป็นขนวัวจริงด้วยนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่างานละเอียดจริงๆ คุ้มค่า คุ้มราคาถ้าซื้อไปใช้ใช้ได้ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ เพราะเป็นหนังแท้นะคะ
เอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ สนใจสินค้านะคะ ต้องการกระเป๋าหนังแท้ที่ร้านเขาลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ให้เลือกนะคะ สินค้าคุณภาพทำจากหนังวัวแท้เกรดพรีเมียม ที่เปี่ยมไปด้วยงานดีไซน์สวยนะคะ ประณีต การันตีคุณภาพสินค้ามาตรฐานการส่งออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์คุณผู้ชายคุณผู้หญิงซองใส่บัตร พวงกุญแจและงานเครื่องหนังต่างๆนะคะ รวมถึงค่ะ รับสั่งทำตามแบบที่คุณต้องการอีกด้วย สามารถเดินทางมาเลือกซื้อกันได้นะคะ ที่ร้าน เอ็น ทู Leather ที่ศูนย์การค้า JJMall จตุจักร ห้อง เอส หนึ่งสองเจ็ด นะคะ แล้วก็ห้อง เอส สองสี่เจ็ด นะคะ ชั้น สอง นะคะ ที่ร้านมี สอง สาขา ติดบันไดเลื่อนนะคะ ด้านหน้าและอีกร้านอยู่ใกล้กับศูนย์อาหารค่ะ หรือว่าท่านไหนนะคะไม่สะดวกที่จะเดินทางมา สามารถนะคะสั่งซื้อผ่านช่องทาง Facebook ไอ จี ไลน์ หรือว่าเว็บไซต์นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ แต่ทางที่ดีนะคะที่ฉันแนะนำให้คุณมาเลือกซื้อสินค้าที่ร้านนะคะ เพราะคุณจะได้เลือกนะคะ สิ่งที่คุณต้องการด้วยตัวของคุณเองนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอ เพียงท่านซื้อสินค้าใน JJMall ครบ แปดร้อย บาทขึ้นไป จอดรถฟรี สาม ชั่วโมงค่ะ ง่ายๆเลยเพียงนำใบเสร็จที่ท่านซื้อนะคะ มายื่นที่เคาน์เตอร์ค่ะ แค่นั้นเองนะคะ หรืออยากจะร่วมสนุกรับของสมนาคุณฟรี ก็ง่ายๆค่ะ กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะคะ รับฟรีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง หนึ่งชิ้น เช่นเดียวกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาอุดหนุนมาซื้อสินค้าที่ JJMall กันได้ JJMall เปิดทุกวัน ถูกทุกวันค่ะ